ฝนมามืดแล้ว หนักแน่วันนี้ ฟ้ามืดไปหมดเลยครับ ทั้งฝนทั้งลมแล้วทีนี้ พายุมาแล้ว พายุมาแล้ว 7:30นะเนี่ย ตอนนี้เวลา 7:30นะครับ ไม่ใช่ 5:30นะ มืดขนาดนี้เลย สงสัยฝนพันปีจะถล่มกรุงเทพแล้วล่ะ ดูสิครับ มืดยังกับ 5:00นี่ 7:30นะครับ ไม่ใช่ 5:30โอ้โห โชคดีครับ กลับมาถึงบ้าน ฝนหยุด ไปส่งนักเรียนตอนเช้าฝนถล่มยังกับฟ้ารั่ว ผู้ว่าชัชชาติเจอฝนพันปีเข้าไปแล้ว ในฝั่งกรุงเทพครับพอข้ามฝั่งมาสมุทรปราการก็ฝนขาดเม็ดพอดี แต่ว่าก็ยังมืดๆอยู่ ทีนี้จะเป็นยังไงไม่รู้ตอนบ่ายครับ เรียบร้อยงานเช้าส่งนักเรียนครับฝนถล่มในเมือง กลับมาถึงบ้านฝนหยุดพอดี